สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งครับนะครับที่เป็นรถนะครับยอดนิยมเลยนะครับของทางร้านนะครับแล้วก็เป็นรถนะครับผ่อนสบายๆนะครับราคาประหยัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นToyota Altis นะครับ 1.8 ตัว E นะครับปี 2012 นะครับสำหรับคันนี้นะครับทางบริษัทของเรานะครับขายอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่เพียงประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังหาอยู่นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับไอเพชรยนต์นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับคันนี้นะครับจอดอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้านะครับจะได้เป็นโฉมหน้าแบนนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับเป็นสีเทาดำนะครับเป็นสีเทาดำนะครับไฟหน้าคันนี้นะครับเป็น multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งด้านในนะครับดวงหลอดไฟใสๆเลยนะครับพร้อมใช้งาน นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีไฟตัดหมอกนะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็ติดฟิล์มนะครับติดฟิล์มรอบคันเลยนะครับพร้อมกับกันสาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ เนาะ ตัวยางนะครับตัวยางและล้อนะครับคันนี้เป็นล้ออลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานขอบ15นะครับยางนะครับเป็นยางปี 2018นะครับยางปี 2018นะครับตัวดอกยางนะครับร่องลึกๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับตัวโครงสร้างซุ้มล้อด้านในเดิมแท้นะครับจากโรงงานนะครับรถรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ ตัดต่อแต่งสีหรือทำเครื่อง นะครับ สำหรับกระจกคันนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้ มือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับรอยเล็บนี่ไม่มีเลยนะสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจเนาะเข้ามาดูรถเราได้เลยนะครับคันนี้นะครับใครสนใจก็สอบถามหาผมก็ได้นะครับไอเพชรยนต์นะครับโทรที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะครับด้านท้ายนะครับคิ้วฝากระโปรงนะครับเป็นโครเมียมนะครับยาวๆทอดยาวแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับก็ถือว่า สะดวกสบายนะครับแล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ โอเคไฟท้ายนะครับชุดไฟท้ายนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ใสๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ ไฟถอยนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับสำหรับคันนี้ นะครับรายละเอียดด้านนอกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดด้านในกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ โอเค ด้านในคันนี้นะครับเป็นสี two-tone นะครับสี ดำนะครับตัดสีเบจนะครับสวยงามได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ นะแผงประตูคันนี้นะครับเป็นระบบ central lock นะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับคันนี้นะครับเป็นสี two-tone นะครับดำตัดสีเบจนะครับด้านในนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็น multifunction นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพวงมาลัยหนัง นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับตัวพวงมาลัยยังใหม่ๆอยู่นะครับรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับคันนี้ ตัวเรือนไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 218,000 โลนะครับไมล์แท้ๆนะครับ 218,000 โลนะครับขออภัยนะครับผมลืมหยิบกุญแจมานะครับตอนนี้ต้องขออภัยเลยนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับเป็นสีดำตัดสีเบจสวยงามนะครับหน้าจอนะครับเป็นแบบ Android Touch Screen แล้วนะครับ ทางเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้นะครับ Air Auto นะครับมีช่องชาร์จไฟ นะครับช่องเสียบสาย USB นะครับอยู่ด้านล่างนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนัง นะครับตกแต่งสวยงามนะครับคอนโซลตรงกลางเป็นสีเบจหมดเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะใหม่ๆเลยนะครับสีเบจนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีขาวนะครับตัวเบาะนะครับยังดูใหม่นะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะครับรอยยับรอยแตกไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับและน่าใช้นะครับในราคาที่เบาๆนะครับเพียง 279,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะสวยมากนะครับตอบโจทย์เลยนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบ3แถวใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับถือว่าใหม่มากนะครับมีช่องเก็บของที่ด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ รถสวยมากนะครับรถสวยมากจริงๆนะครับคันนี้นะครับอยากให้เข้ามาลองเข้ามาชมกันนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับหาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เดียวเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูห้องเก็บของกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ ขออภัยถ้ากล้องสั่นหน่อยนะครับ โอเคในส่วนของห้องเก็บของคันนี้นะครับก็กว้างมากนะครับกว้างมากพร้อมใช้งาน นะครับรถน้ำมันเบนซินนะครับไม่เคยติดแก๊สนะสำหรับคันนี้นะครับ โอเคชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับรอยซีลทางมะพร้าวแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ครบหมดนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้จากโรงงานนะครับรถรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับตัดต่อแต่งสีหรือว่าทำเครื่องนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะครับในส่วนนี้นะครับรถสวยมากนะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับ 089-480-7362 นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับคันนี้ตัวจริงจอดอยู่ที่ บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ 1,800 cc นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 139 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างแรงเลยนะใครที่ชอบนะครับรถทนทนนะครับและก็มีความแรงด้วยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับคราบน้ำมันนะครับไม่มีนะครับเครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับคราบน้ำมันไม่มีไหลเยิ้มเลยนะครับเครื่องยนต์ดูใหม่ใสสะอาดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่ๆพร้อมใช้งานด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับถือว่าครบเลยนะครับมี ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะครับร่องรอยการชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ผมรับประกันนะครับในเรื่องของบอดี้รถนะครับ ในเรื่องของบอดี้รถนี่รับประกันแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะครับตัดต่อแต่งสีหรือทำเครื่องนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์สภาพเดิมๆนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับแผงฉนวนกันความร้อนนะครับอยู่ครบหมดนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังหาอยู่นะครับอันติสโฉมนี้นะครับไม่เสียใจแน่นอนนะครับรถสำหรับอันติสโฉมนี้นะครับถือว่าเป็นรถใช้งานดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเดินทางไกลนะครับความทนของรถนะครับหรือเรื่อง maintenance นะครับถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะครับโทรมาเลยนะครับ 089-480-7362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับกรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำหรับคันนี้เนาะได้เป็น Toyota Altis นะ 1.8 ตัว E นะครับปี 2012 นะครับในราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้นะครับตอนนี้ถือว่าหายากด้วยนะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ